ไปเย่ๆต่อไปเร็ว
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราจะ ตอน Thank you, thank you, thank you, you. ขอใจใหญ่เลย เราไม่เจอ อะไร หอบไปหาปู ไปหาปู ไปหาปู ปูอยู่ไหนคะ ปูอยู่ไหน ปูอยู่ไหน ปูอยู่ข้างนอก
อืม ย่าอยู่ไหน อ๋อ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรามีชอบ ตอนนี้หลับเบบอก ตอนนี้ฉันอยากบอกโลกค่ะ I thank you. Oh, thank you. That's it.
ย่าอยู่ไหน อ๋อ
ข้าพ่อดู ข้าพ่อดูไงนะ ข้าพ่อดูไหนกัน
อะไรคะ
ข้าพ่อดูไหนกัน
กะพอกะปู ปูปูอยู่ไหนคะ
ดูไหน
อ๋อปูเอาขยะไปทิ้งแน่เลยค่ะ อืม
นี่จะ เอา พี่เชนจะ ทำได้ ให้ได้เลย ขออะไร เฮโยโย ฮมีเหรอ มีเช ฮมีเช ฮมีเช อุดลับชี จะเป็นอะไรที่เราจะได้พี่ชายเราจะเรา มีในยาเฮกะโด กะโด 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 กะโด
เสียงดังมากนะลูกนะ
ไปหา
หาปู ปูไปเอาผ้าเช็ดพื้นไปมึงโถพื้นมึงไปดูสิ ไปดูปูสิอยู่หน้าบ้านไหม
แม่เล่นตาป่า ไม่กินตาป่า
ไปดูปูสิปูมาแล้วได้ยินเสียง ปู ปูน้องเรียก ไปดูสิมาได้มั้ยปูมาแล้วดูสิ บอกมาเดี๋ยวยากกวาดเองนะ มาพอแล้วพอแล้ว นี่บ้านใครบ้านน้องหรือเปล่าวะลูก
วันนะ
บ้านน้อง แล้วจะให้ใครเช่านี่ ให้เขาเช่าไหม ฮะ ให้เขาเช่าไหม น้องได้เอาตังค์กินขนม เอาไหม สะอาดสะอาด สะอาดแล้วยังคะ
สะอาดแล้ว
สะอาดแล้วเอาไปดูปู่มาได้ยังเอาไม้ถูพื้นมาได้ยัง มายังปู่มายังโอ้ปู่ไปตัดหญ้าแน่เลยได้ยินเสียงใช่ไหมไปดูสิ
ปู่อยู่นี่
ปู่อยู่นี่เหรอคะ
ปู่อยู่นี่ค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายปู่ อ๋อนี่ลินไปทำงานนะ โอ้ยเก่งจริงๆเลยนี่ลินนี่ โอ้เก่ง เอาช่วยปู่นะ ปู่ตัดหญ้าอยู่นะ น้องก็ปัดโอ้ ทำดีๆค่ะทำดีๆ อีกใหม่ใหม่ตั้งค่อยๆ โอเค ได้ ย่าทำให้ไหมย่าทำให้ไหม
ไม่ทิ้งทำกับย่า
เอานี่ทำกับย่าโอเคค่ะโอเค อ่ะกวาด